พูดเยอรมันให้เป๊ะ
Sich interessieren für มาแต่งประโยคกับครูเบิร์ตนะครับ
วันนี้เราจะมาด้วย sich interessieren für มันต้องตามด้วย accusative นะคะ สนใจใครหรือหรือสิ่งของก็ได้ งั้นเรามาเริ่มด้วย Ja Nein Fragen กันดีกว่า
ได้เลยครับ Interessierst du dich für Sport?
Ja, ich interessiere mich für Fußball.
อืม
แต่ถ้าสมมติว่ายุ้ยไม่สนใจอะครูเบิร์ตยุ้ยจะเอา nicht ไปเติมตรงไหนของประโยค
ก็ต้องอยู่หลังจาก mich. Ich interessiere mich nicht für Fußball.
มันเป็นกริยาสะท้อนนะมันเป็น sich สะท้อนหาตัวเองด้วยนะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราจะถามบ้างว่าเธอสนใจอะไร
เราก็เริ่มต้นกับ wofür wofür interessierst du dich?
Ich interessiere mich für Filme. ต่อไป เธอสนใจใคร อันนี้เป็นคนบ้างแล้ว
ใช่ ตอนนั้นเราต้องใช้ für wen für wen interessierst du dich?
Ich interessiere mich für dich für dich ฉันสนใจเธอไง อย่างนี้
ได้ แล้วคุณสนใจกับคนอื่นก็ได้นะครับ
เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานก็เป็น meinen neuen Kollegen ก็คือเพื่อนร่วมงานคนใหม่
ถ้าคุณสนใจคน คุณต้องขึ้นต้นด้วย für
für wen
แต่ถ้าสนใจสิ่งของ
ก็จะเป็น wofür
ลองพิมพ์มาหน่อยว่าคุณสนใจในอะไรนะคะ
ใช่ครับ แต่งประโยคได้เลยครับ
แล้วกลับมาเจอคลิปหน้านะ
Wir sehen uns. อยากชับเปรี้ยใน Grammar คอร์ส Grammar ระดับน้องน้อยรอคุณอยู่ครับ